สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับมาเตือนภัย ช่วงฤดูฝนนะครับ อยู่ๆต้นทุเรียนของท่านมีปัญหา หลายคนงงนะครับ ปุ๋ยก็เบิ่งใส่ฝนก็ตกดีนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ต้นทุเรียนชะงัก บางต้นถึงกับเฉาไปเลยนะครับ ซึ่งไม่น่าเกิดในช่วงฤดูฝน นะ ก็มาบอกกล่าวกันนะครับเทคนิคง่ายๆในช่วงฤดูฝนนะครับ นั่นก็คือเรื่องแรกก็คือการแต่งกิ่งให้โปร่งนะครับ นี่นะครับการแต่งกิ่งให้โปร่งต้นนี้ก็เป็นทุเรียนมูซันคิงนะครับ นี่มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับภายในกิ่งจะต้องโปร่งแบบนี้นะครับ ไม่ให้สะสมเชื้อโรคในช่วงฤดูฝนนะครับโดยเฉพาะ เรื่องราวของรา นะครับ นี่ต้องให้โปร่งแบบนี้นะครับ กิ่งไหนที่มันดูแล้วนี่นะครับขึ้นแล้วมันไปชิดเราก็ตัดซะเลยนะครับก็ไว้กิ่งข้างกิ่งล่างนี่นะครับ นี่ ก็คือจะต้อง เข้าใจธรรมชาตินะครับช่วงฤดูฝนให้ชื้นแฉะไม่ได้นะครับ แล้วก็ โคนต้นนะครับ รอบๆนี้นะครับ เราจะต้องมีการระบายน้ำให้ดีนะครับ อย่าให้น้ำขังโดยเด็ดขาดนะครับ นะครับสำหรับสวนผมตอนนี้ก็รอบๆผมก็ตัดหมดแล้วนะครับเหลือแต่ จะตัดโคนต้นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมต้องตัดโคนต้นในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ ช่วงฤดูฝนนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับถ้าหากว่าท่าน นำปุ๋ยเคมีนะครับ มาใส่นะครับ ในช่วงฤดูฝนแล้วก็บังเอิญนะครับ พื้นที่ของท่านน้ำถ่ายเทไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ดินตรงนี้เป็นกรดได้นะครับหมายถึงปุ๋ยเคมีนะครับเพราะนั้น ทางที่ดีช่วงฤดูฝนนะครับ ก็บอกกันเลยว่าอย่าใส่นะครับท่านท่านอย่าใส่เคมีเด็ดขาด รอให้ฟ้าเปิด นะครับเป็นสิบวันยี่สิบวันนะครับแล้วก็ถึงจะใส่เคมีได้ นะครับเพราะว่าเคมีนี้มันเป็นกรด ก็จะทำให้ไส้ดุงไส้เดือนนะครับ ตายได้นะครับแล้วก็ ส่งผลให้ระบบรากนะครับ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าปุ๋ยเคมีเป็นกรดนะครับ ระบบรากในเน่าเปื่อยได้นะครับ ก็ทำให้ต้นของท่านนี่โทรม อย่างที่บอกนะครับเพราะนั้น ท่านต้องต้องดูให้ดีนะครับหนึ่งห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาด นะครับนั่นคือปุ๋ยเคมีนะครับ มันจะตกยังไงก็ช่างมันนะครับเราก็ ไม่ต้องใส่ก่อนรอจนฟ้าเปิดสิบวันยี่สิบวันค่อยใส่กันนะครับ ก็มาเตือนกันในช่วงนี้นะครับช่วงฝนตกอย่างนี้ แล้วก็เรื่องราวของการแต่งกิ่งให้โปร่งนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ ต้องให้โปร่งโล่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วโรคจะไม่ทำหานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาเตือนกันในช่วง ฤดูฝนนะครับ ว่าอย่าใส่ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า ดินนี้อิ่มไปด้วยน้ำ ต้นก็อิ่มไปด้วยน้ำแถมฟ้าปิดพอฟ้าปิด ต้นก็ไม่ได้คายน้ำเมื่อไม่ได้คายน้ำมันก็ไม่ ไม่มีการดูดน้ำดูดปุ๋ยขึ้นต้นนะครับ เมื่อไม่มีการดูดน้ำดูดปุ๋ยขึ้นต้น ปุ๋ยนะครับ ซึ่งมีสภาพเป็นกรด ก็จะทำลายระบบรากนะครับ แถม ทำลายพวกไส้ดวงไส้เดือน จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ ของ บริเวณรอบโคนต้นนี้ได้นะครับ ก็นำมาฝากนะครับ อีกหนึ่งคลิปครับ เรื่องราวของการดูแลทุเรียนหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ นะครับ ทุเรียนเฉาๆไปนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกนะครับ ระวัง ห้ามใส่เด็ดขาดนะครับ แล้วก็กิ่งจะต้องแต่งให้โปร่งนะครับ ภาพก็อาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับ มันจะ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ โอเคครับหนึ่งคลิปวันนี้นำมาฝาก เอฟ ซี มาบอกมาเตือนกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ